สวัสดีครับสวัสดียามเย็นนะครับวันนี้นะครับน้องนะครับได้นะครับพระปิดตากระหนกข้างล้านรวยๆนะครับมาแบ่งปันให้พี่ๆนะครับอีกโอ้โหเยอะอยู่นะวันนี้ได้มาเยอะพอสมควรเลยพี่ชายนะครับหวังว่าพี่ๆจะถูกใจกันบ้างนะครับแล้วก็ชุดนี้ก็นะบอกเลยว่าสวยๆหลายองค์นะพี่นะสวยๆหลายองค์เลยนะครับ ยังไงก็ฝากดูนะครับฝากจับจองกันด้วยนะครับเป็นรายการนำเลิกทุกป่งนะครับแล้วก็พิธีนะครับไม่ต้องพูดถึงสำหรับรุ่นนี้นะฮะรุ่นนี้ออกที่สวนสงฆ์เกเปะนะครับหรือสวนสงฆ์หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทครับนะฮะสวนสงฆ์นี่จะอยู่ใกล้ๆกับวัดเก่าหลวงปู่วัดโพสิธิอ่านและก็ธรรมอุทยานนะครับอยู่ทางด้านหลังนะครับใครไปธรรมอุทยานนะครับสามารถแวะไปได้ที่สวนสงฆ์และวัดโพสิธิอ่านได้เลยนะครับ สวัสดีครับก็มารับชมกันที่พี่พี่ชายนะครับชอบถูกใจรายการไหนสัปอีพีเจนี้น้องก็เอา,าพับปิตามาแบ่งปันให้พี่พี่ในราคาพิเศษกันเหมือนเดิมครับเดี๋ยวมาลองรับชมไปรพร้อมๆกันพี่ชายนะครับชอบถูกใจรายการไหนนะครับรีบจับจองกันเลยนะพี่ๆนะเดี๋ยวเรา,าเริ่มจากรายการแรกกันเลยนะครับรายการแรกครับมาเป็นองค์นี้เลยนะครับนะได้มาเพียงแค่หนึ่งองค์เท่านั้นกับรายการ น,ะะนี่ฮะนี่รายการนี้เลยเลขโคดเบอร์หมายเลข24สครับสำหรับรายการนี้นะครับเป็นเนื้อหุ้มแผ่นทองคำครับนี่หุ้มแผ่นทองคำครับรายการนี้ฮะหุ้มแผ่นทองคำนี่ฮนะรายการนี้นะนี่นะครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งองค์ที่เด็ดเลยนะครับผมพอแบ่งปันให้ในราคาเดิมครับองค์นี้แบ่งปันที่800บาทครับรายการที่1ฮนะ สำหรับร <ITA> ายการที่2ครับมาลุยกันต่อครับสำหรับรายการนี้เลขค้นตั้งเบอร์หมายเลข16ครับรายการนี้เป็นเนื้อบอลฟ้าประทานพรนะครับองแดงตะกุดทองทิพย์เก้าดอกนะฮะนี่ฮะกำไรทองทิพย์คู่และก้อนทองตรงกลางนะครับเป็นรายการนําเลือกทุกองนะเลขค้นตั้งเบอร์ที่หนะครับองค์นี้แบ่งปันที่350บาทนะครับรายการที่2ต่อมารายการที่3นะครับเลขโค้นตั้งเบอร์หมายเลข19ครับรายการนี้ฮะ รายการนี้เป็นเนื้อบนมหาสมุทรองคแดงนะครับตะกุดทองทิพย์เก้าดอกกําไรทองทิพย์คู่นะครับฝังหมุดณตรงกลางนะครับรายการนี้ก็3 5 0บาทครับพี่ชายรายการที่3 ต่อมารายการที่4นะครับรายการนี้เลขคู่ตําเบอร์หมายเลข4ีตัวเดียวหลักเดียวครับรายการนี้เป็นเนื้อมนมหาสมุทรองค์น้ําเงินนะครับตะกุดทองทิพย์เ้าดอกฝั่งทองทิพย์คู่ฝั่งข้อมกําไรนะครับฝั่งครดนะฮะฝั่งครดนะฮะจีวอนขายสินเนี่ยนี่รายการนี้รายการที่4ก็350บาทเช่นเดียวกันครับพี่จายรายการที่4นะครับ ต่อมารายการที่5ครับเลขค้นอัลบั้มหม่เลข24่ครับรายการนี้นะครับเป็นเนื้อเกสรรวยพลอยรยเพชรนะครับรายการนี้แบ่งปันให้พี่ๆนะครับที่220บาทนะครับองค์ไหน2 2 0สบาทสามารถจับคู่คู่ละ400บาทได้เลยนะพี่นะนะครับนะต่อมาครับรายการถัดไปครับพี่ชายเลขค้นอัเบั้มหมายเลข16หครับรายการนี้รายการที่6เนื้อเขียววันนี้ยกรวยพลอยเสกฝังบุตรนะรายการนี้2 2 0บาทครับพี่ชายรายการที่6ครับ ต่อมารายการที่7ครับรายการนี้เลขโคดมเบอร์นี่ครับหมายเลข7นะครับรายการนี้นะครับเป็นเนื้อครับดำนะครับน้ำป่งนะเนื้อดำปร่งทรณีรวยแบงก์เศกตะกุดทองทิพซีดอกกำไรทองทิพคู่รายการนี้ขอ250บาทพอพี่พร้อมจะส่งครับรายการที่นะครฮะ ต่อมารายการที่8เลขคุณเบอร์หมายเลขเบิ้ลนีเลข2อครับรายการนี้เป็นเนื้อเท้าผงทูบโรยแบงค์เสกฝังหมุดนะครับรายการนี้รายการหน้ากากรายการเท์ไพรส์หลังตะกุดสามประศา,ศาขอ350ยบาทพอพี่ชายรายการที่8ครับ ต่อมารายการที่9ครับรายการที่9ก้โหจัดเต็มจริงพี่กับเนื้อนี้เลขโคดจังเบอร์มาเลขยี่สิบหกรวมกันได้แปดรายการที่เป็นเนื้อเทปเป็นเจ้าสายฟ้าองค์แดงตะกุดทองทิพย์เก้าดอกกำไรทองทิพย์ครู่สดือแผ่นทองขลับตัดครับรายการนี้ขอ400บาทครับพี่ชายรายการที่9ครับ ต่อมารายการที่1 0เลขคุณตัเบอร์หมายเลข5ครับรายการนี้เป็นองค์ขาวตะกุดทองทิพย์9ดอกกําไรทองทิพย์คู่โรยพ o i n t พกเก้าครับเลขคุณตเบอร์หมายเลข5ครับรายการนี้รายการที่10ขอ350้าิบาทครับพี่ชายรายการที่10นะครับต่อมารายการที่1 1นะครับรายการนี้เลขคุณตัเบอร์หมาย20รายการนี้นะฮะตะกุดทองทิพย์9ดอกกําไรทองทิพย์คู่นะครับและก็ฝังครกนะฮะรายการนี้350้าิบาทครับพี่ชายรายการที่11นะครับ ต่อมารายการที่12รายการนี้สวยๆเลยพี่ชายเลขโคดำเบอร์นี่ครับหมายเลข19ครับรายการนี้รายการที่สิบสองนะครับเนื้อบนสะกดทับองค์น้ำเงินตะกุดทองทิพย์เก้าดอกกำไรทองทิพย์คู่สะดือแผ่นทองขลับ,<ถ> stage, บตัดฝั่งเพชรครับรายการนี้แบ่งปันพี่พี่นะครับที่สามร้อยแปดสิบาทครับพี่ชายรายการนี้สามร้อยแปดสิบาทครับรายการที่สิบสองฮะต่อมาครับพี่ชายนีครับรายการถัดไปนะครับเป็นรายการที่สิบสามฮะ นี่ฮะรายการที่สิบสามครับสวยๆเลยพี่ชายเลขค้นเบอร์ใหม่เลขแม่ทัพด้วยนะครับรายการนี้เป็นมนฑลมหาสมุทรองค์ดำนะครับตะกุดทองทิพย์เก้าดอกนะครับกระไลทองทิพย์ผู้ฝังบุญนะนะครับและเลขโค้ดในเบอร์นี่ครับหมายเลขหนึ่งด้วยพี่จ๋านะครับองค์นี้ขอสามร้อยแปดสิบาทพอครับพี่ชายรายการที่สิบสามนะครับต่อมารายการที่สิบสี่ครับเลขโค้ดเบอร์หมายเลขยี่สิบเอ็ดนะครับ รายการนี้เป็นเนื้อมวลมหาสมุรองค์แดงตะกุดทองทิพย์เก้าดอกกับลายทองทิพย์คู่ฝังมุดนะครับรายการนี้เอาไป3 5 0บาทครับพี่ชายจัดเต็มพี่นะครับสวยๆแบบนี้เลยนะครับต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปครับพี่ชายรายการถัดไปเป็นรายการที่15รายการนี้การที่15รายการนี้เป็นเนื้อบวลมหาสมุรองค์น้ำเงินตะกุดทองทิพย์เก้าดอกกำไลายทองทิพย์คู่เลขคุณตัเบอร์หมายเลขครับรองแม่ทับครับหมายเลข2ครับรายการนี้350ริบาทครับพี่ชายรายการที่15 ต่อมาครับรายการที่16เลขค้นจำเบอร์หมายเลข19้ครับรายการนี้เป็นเนื้อเทาผงทูบโรยตะไบทองฝังมุดนะครับรายการนี้แบ่งปันที่220บาทนะครับพี่ชายรายการที่16ครับรายการที่17นะครับรายการนี้เลขค้นจำเบอร์หมายเลข15หครับรายการนี้เป็นเนื้อแดงสุริยาคาาโรยพลอยเศษตะกุดเงินแคส2ดอกครับรายการนี้ขอ250บบาทครับพี่ รายการนี้ขอ25 0บาทครับพี่ชายนะครับตะกุดทองไอจุนเงิน2ดอกนะครับ250าบาทนะครับต่อมาครับรายการถัดไปครับพี่ชายเป็นรายการที่18ครับรายการนี้เป็นเนื้อเทพอัคคีองค์แดงตะกุดทองทิพย์9ดอกหลังฝั่งตะกุดทองทิพย์อีก5ดอกนะพี่จ๋ารายการที่เลขคนเบอร์ตัวเดียวครับหมายเลข8ครับเลขรวยพี่ชายเอาไป350สบาทครับสำหรับรายการที่18ฮแท ต่อมารายการที่19ครับรายการนี้สวยเลยเลขค้ดตัวเบอร์หมาเลข4ตัวเดียวหลักเดียวครับรายการนี้นี่ครับเป็นเนื้อเทพนฮะมหาวิธีองค์ขาวตะกุดทองทิพย์9กําดอกกำไรทองทิพย์คู่สะดือแผ่นทองขลามตัดฝั่งเพชรน,นะครับรายการนี้สวยเลยพี่ชายแบ่งปันให้พี่พที่3 8 0บาทนะครับรายการที่19 ต่อมารายการที่20รายการนี้จัดเต็มนะพี่ชายเลขค้ดตําเบอร์หมายเลข10ครับรายการที่20รายการนี้เป็นเนื้อเทพอังคีองคน้ำเงินนะครับตะกรุด,อด,ดนะทองทิพย์8ดอกพันรือแผ่นทองข้าวหลับตับมือแผ่นทองจีวรนสายศินฝังตะกรุดนาทองทิพย์อีก5ดอกด้านหลังพี่รายการนี้ขอ450บาทครับพี่ชายน่าจะเหลือเพียงนะครับ2องค์นะพี่นะวันนี้จะมี2องค์นะครับสำหรับรายการนี้รายการที่20ต่อมารายการ21ครับรายการนี้เลขค้ดตําเบอร์หมายเลข17ครับ รายการยีิบเอ็ดนะครับรายการนี้มูลมหาสมุทรองแดงตะกุดทองทิพย์เก้าดอกกับลายทองทิพย์คู่ฮะรายการนี้สามร้อยห้าสิบาทพอครับพี่ชายรายการที่ยี่สิบเอ็ดฮะต่อมารายการที่ยีิบสองนี่อีองหนึ่งพี่นะอีองหนึ่งนะอ,อง,นงนี้นะครับรายการนี้นะครับเป็นเนื้อเทพอัคคีองค์เหลืองนะครับตะกุดทองทิพย์แปดดอกตะลือแผ่นทองขลามตดัดตะลือฝังเพชรน,นะครับรายการนี้เอาไปเหมือนเดิมพี่ราคาเท่ากับองค์มันคู่เลยนะครับขอที่สี่ร้อยห้าสิบาทครับพี่ชายรายการที่ยี่ ยีิบสองนี่ครับนะนี่ต่อมารายการที่23ครับนะสวยๆเลยพี่ชายเลขโค้นจำนวนหมายเลข18รายการ23รายการ,ร,าการนี้เป็นเนื้อวาดไผ่ดำโรยพลอยเศกตะกุดทองทิพย์2ดอกเอาไป220บาทพี่ชาย220บาทจับผู้สี่ร้อนะพี่นะเลือกได้เลยนะครับต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปครับพี่ชายรายการที่24ฮะรายการ24รายการนี้เป็นเนื้อเท้าผงทูบรวยพลอยเศกฝังมุดนะเลขโค้นจำนวนหมายเลข6กกระดกซับฮะ รายการนี้รายการที่24นะครับ220บาทครับต่อมารายการ25ครับรายการนี้เลขคุณตั้งเบอร์หมายที่2รองแม่ทัพพีด้านหลังตะกุดสามกษัตริย์ด้านหน้านีครับเป็นเนื้อโอมนฟ้าพระองประชานของขาวตะกุดทองทิพ,พย์เก้าดอกครับพชาตะกุดทองทิพ,พย์คู่ฝังนนะนะบุญนะฮะรายการนี้เอาไป3 5 0บาทพอครับพีช่ชายนี่ครับจัดให้นะครับต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปครับพี่ชายรายการถัดไปเป็นรายการที่26ฮะ รายการนี้ครับเป็นเนื้อเขียวเนิยกรวยแบงค์เสกฝังบุญนะครับนะเลขค้ดตําเบิร์นหมายเลข15เอาไปพิชาย2 2 0บาทครับต่อมาครับพิชารายการถัดไปนะครับรายการถัดไปเป็นรายการที่27ครับรายการ27องค์นี้สวยๆเลยพิชาเลขโค้ดตําเบิร์นะครับหมายเลข6นะครับเนื้อเทพเจ้าเจ้าสายฟ้าตะกุดทองทิพย์ก้าดอกกําไรทองทิพย์คูะถือแผ่นทองขลับตัดครับองนี้ขอ3 8 0บาทพอครับพิชานะครับสำหรับรายการนี้เป็นรายการที่27ครับ ต่อมาครับรายการที่28ครับรายการที่28รายการนี้สวยๆเลยพี่ชายเลขโคดจำเบอร์หมายเลข4ฮะร,รายการนี้เป็นเนื้อมวลพยักอาคีองขาวตะกุดทองทิพย์ก้าดอกกำไรทองทิพย์ผู้สังมุนนะครับรายการนี้เอาไป3 5 0บาทเหมือนเดิมครับพี่ชายรายการที่28ครับต่อมารายการที่29ครับรายการนี้ฮะ รายการที่เ 8, ลขคนตัเบอร์หมายเลขแปดรายการที่ยี่สิบเก้าด้วยนะครับรายการนี้เป็นเนื้อเทพหาปัตจพีองดำนะครับรายการนี้จะเป็นตะกรุดทองคำนะครับนะสองดอกนะฮะตะกรุดทองคำสองดอกและก็กําไรเงินล้อมแปดดอกกำไรเงินล้อมแปดดอกนะพี่นะเลขคนตัเบอร์หมายเลขแปดด้วยตะกรุดทองคําองนี้น่าจะเหลือเพียงแค่องค์เดียวหรือเปล่านะพี่นะผมขอพิเศษเลยแล้วกันนะผมขอองค์นี้ขอที่หกร้อยบาทนะครับพิเศษให้เลยขอหกร้อยบาทพอพี่สำหรับรายการนี้เป็นรายการที่ยี่สิบเก้าครับ ต่อมาครับรายการที่30ครับรายการนี้ฮะนี่ฮะเลขหัตเบอร,บอร์หมายเลข1 0 11นะครับเลขเบิ้ลด้วยรายการนี้จะกดเงิน2ดอกนะครับเอาไป250บาทพอครับพี่ชายสำหรับรายการนี้นะครับเป็นรายการที่30ฮะ ต่อมารายการที่สาครับลายการนี้เป็นเนื้อเกตนาเกศนีครับด้านหลังปิดแผ่นทองเต็มครับเลขค้นตําเบอร์มาเลข29กนะครับตะกุดทองทิพย์9ดอกครับพี่ชายลายการนี้ขอที่300พอพี่ชายนะครับสำหรับรายการที่31นะครับต่อมารายการที่32ครับเป็นายการนี้ตะกุดเงิน8ดอกครับพี่ชายเลขค้นตัาเบอร์หมายเลข6ฮะรายการนี้ตะกุดเงินแท้8ดอกนะพี่นะผมขอที่3 5 0บาทพอพี่สำหรับรายการที่ 3. 2ฮะ ต่อมาในการที่สามยสามรายการนี้เป็นเนื Shelby ้อเทาผงทูบนะฮะโรยแบงก์เศษฝังโครสนะครับเลขโครสตัวเบอร์หมายเลขสามครับรายการนี้เอาไปสองร้อยยี่สิบาทครับพี่ชายสำหรับรายการที่สามสามฮะต่อมารายการที่สามสี่รายการนี้เป็นเนื้อเทาผงทูบนะฮะโรยจีวอนสายสินนะครับนะฝังโครสนะนี่ครับเลขโครสตัวเบอร์หมายเลขสิบเก้ารายการนี้เอาไปสองร้อยยี่สิบาทครับพี่ชายสำหรับรายการที่สามสี่ฮะ ต่อมารายการที่สามสิบห้าครับรายการนี้ที่กุฎทองทิพย์เนี่ยฮะเก้าดอกพิชยัยหลังปิดทองเต็มครับเลขค้นตําเบอร,บอร์หมายเลขยี่สิบเก้าครับรายการนี้เอาไปสามร้อยบาทครับนะฮะรายการนี้เอาสามร้อยบาทครับพิชยัยสำหรับารายการนี้เป็นรายการที่สามสิบห้าครับ ต่อมารายการที่สามสิบหกเลขค้นเบอร์หมายเลขทับนะแม่ทับนะครับหมายเลขหนึ่งครับรายการนี้นะครับอาจะกุฎทองทิพย์เก้าดอกนะเอาไปเท่าเดิมพี่ชายนะผมขอที่สามร้อยห้าสิบาทพอพี่ชายสำหรับรายการนี้เป็นรายการที่สามสิหกครับต่อมารายการที่สามเจ็ดรายการนี้เป็นรายการเนื้อเขียวมณียกเลขค้นเบอร์หมายเลขสิบสองนะครับรายการนี้โรยจีวอนสายสินฝังโคตรนะครับรายการนี้เป็นรายการที่สามสิบเจ็ดนะครับขอสองร้อยยี่สิบบาทครับพี่ชาย ต่อมารายการที่สายที่8รายการนี้จะกุดทองทิพย์หรือเปล่าพี่นะครับรายการนี้เลขโคดาเบอร์ใหม่เลข3 7ครับรายการนี้เป็นเนื้อเหลืองมุษราคามรวยพอยต์นุะก่าตะกุดทองทิพย์สดอกนะฮะกำไรทองทิพย์ครู่นะครับรายการนี้ขอ250บาทพอครับพี่ชายสำหรับรายการนี้เป็นรายการที่3 8ครับ ต่อมารายการที่สามสิบเก้าครับรายการสุดท้ายครับพี่ชายรายการนี้นะครับเลขโค้ดำเบอร์หมายเลขแปดตัวเดียวหลังเดียวหมายเลขรวยครับสำหรับรายการสุดท้ายรายการนี้พี่เนื้อเกษรเข้มรวยเป็นเสกกําไรเงินทองนะครับนี่กําไรสองสี่นะพี่ชายนะสำหรับรายการนี้เป็นรายการที่สามสิบเก้าครับขอสองร้อยห้าสิบบาทพอครับพี่ชายพิเศษให้ครับ รับอ,อีพียีนนี้นะครับงานยังฝากติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับชอบทุกใจรายการไหนสามารถที่ต่อได้ที่อ d ดีไลน์และเบอร์โทรได้เลยนะครับสำหรับนีกกราบขอพรบคุณพี่ๆทุกท่านที่ติดตามด้วยกันนะครับขอบคุณมากครับ